Sir alex ferguson เป็นหนึ่งในผู้จัดการทีมฟุตบอลที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด ในประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะในฐานะผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรชื่อดังของอังกฤษ เกิด 31 ธันวาคม คศ 1941 สถานที่เกิด กลาสโกว์ สกอตแลนด์ เชื้อชาติ สกอตแลนด์ ตำแหน่งตอนเป็นนักเริ่มต้นอาชีพการเป็นผู้จัดการทีมกับทีมอีสต์สเตอร์ลิงเชียร์ และต่อมากับเซนต์มิเรน ก่อนที่จะประสบความสำเร็จครั้งใหญ่กับอเบอร์ดีนทีมจากสกอตแลนด์ที่เขาพาทีมคว้าแชมป์ลีกสกอตติชหลายสมัย รวมถึงการคว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพวินเนอร์คัพในปี 1983 การเป็นผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 1986-2013 ในปี 1986 เฟอร์กูสันเข้ารับตำแหน่งผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งถือเป็นการเริ่มต้นยุคทองของสโมสรภายใต้การนำของเขาเขาใช้เวลากว่า 26 ปีที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และพาทีมคว้าแชมป์หลากหลายรายการรวมถึง แชมป์พรีเมียร์ลีก 13 สมัย FA คัพ 5 สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2 สมัย 1999 และ 2008 ลีกคัพ 4 สมัย ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ 1 สมัย ความสำเร็จที่สำคัญ เฟอร์กูสันพาทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ 3 รายการในฤดูกาล 1998-1999 พรีเมียร์ลีก FA คัพ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ซึ่งถือเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลอังกฤษ เขาได้รับตำแหน่งเซอร์ในปี 1999 หลังจากนำทีมคว้าแชมป์ 3 รายการในฤดูกาลนั้น การเกษียณ เฟอร์กูสันประกาศเกษียณจากการเป็นผู้จัดการทีมในปี 2013 หลังจากพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นสมัยที่ 13 ในฤดูกาลสุดท้ายของเขา Sir alex ferguson ได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวาง ในฐานะหนึ่งในผู้จัดการทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลด้วยความสามารถในการปรับตัวและการสร้างทีมที่มีความแข็งแกร่งตลอดหลายทศวรรษ